ตอนนี้น้องภูมิอยู่ในร้านมินิมาร์ทนะครับ มีของเล่นหลายอันเลย เดี๋ยวน้องภูมิเนี่ย
ตอนนี้เมียนปูนเลย
เคยเล่นยังอันเนี้ย
เล่นแล้ว
เดี๋ยวน้องภูมิจะเลือกของเล่นนะครับ ไปเล่นมีแค่ตรงนี้แหละน้องภูมิของเล่นอ่ะ เดี๋ยวดูครับน้องภูมิจะซื้ออะไรไปรีวิว ให้เพื่อนๆดู เอ้ย อันนี้ลูกบอล ลูกบอลสีนะครับ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เป็นเป็ดอ่ะ
อันนี้เหมือนที่แม่ต่ายน้องภูมิเลย
อ๋อ อันนี้เป็นตัวฮีโร่นะครับ เหมือนกันตัวหนึ่ง
อันนี้สีชมพูดีสีฟ้า
อ่า
ดีสีเขียวดีสีแดงดีสีฟ้าดีสีสีแดง
สีแดง อ่ะ แล้วน้องภูมิเอาอะไรสรุปอ่ะ เอารถนี่ไหม เฮ้ย อันนี้มันรถเกี่ยวข้าวนี่หว่า ผมรถเกต แล้วก็มีรถแมคโคร รถปูนคันเล็กๆเนี่ย เอาไปเอาตะกร้ามาแล้วเหมือนจะซื้อเยอะ โอ้ เอาปืนนั้นใหญ่เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห เอาปืนนั้นใหญ่ถ้าหนึ่งอัน ฮะ น้องภูมิเปลี่ยนใจนะครับ เปลี่ยนใจ อันนี้ไม่เอาแล้ว เปลี่ยนเอาอันใหม่ เพราะว่ามันทำไมนะ อุ้ย มันมีเสียง โอ้โห โอเค เอานี้แล้วกัน
ไป
พอละ เฮ้ย ตัวนี้มันเป็นไก่ ไก่แบบมีเสียงร้อง อ่า ตอนนี้มีลูกโป่งเป็นแผงด้วย ไม่แพงนะครับ สิบเจ็ดบาท เออ มาดูซิว่าเมื่อกี้ซื้อมาแล้วได้อะไรบ้างนะครับ อ่ะ
สี่
ได้ปืนหนึ่งอัน แล้วก็อะไรอีกครับ
ลูกโป่ง
ได้ลูกโป่งอีกหนึ่งแผง โอ้โห นี่ วางเรียงให้ดูเลยนะ แล้วมีอะไรอีกครับ
เป็ด
อ๋อ อันนี้มันไก่ป่ะ
เป็นใจ
เออ อ่ะ วาง สามอันแล้ว มีอีกป่ะ
นี่เป็นโจเข้
อันสุดท้ายเป็นจระเข้ อ๋อ เป็นจระเข้แบบมีไขลานด้วยนะครับ นี่ อ่ะ ลองเอาไปวางเรียงกัน โอเค อ่ะ นี่นะครับ จระเข้โป่ง ไก่ แล้วก็ปืน โอเค ก็เดี๋ยวไว้น้องภูมิมาเล่นให้ดูอีกทีเนาะ อันนี้ถ่ายรีวิวตอนไปซื้อก่อนนะครับ โอเค
ไอ้บูน้ำไหมบ้า
เดี๋ยวค่อยมาเล่นให้ดูเนาะ